แต่แบบหนูไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าอ้อนพี่แก้วเท่าไหร่วะ <laughs> หนูรู้สึกว่าแบบหนูจะเขินพี่แก้วง่ายเป็นพิเศษเพราะว่าแบบด้วยความที่ ไม่ค่อยได้คุยด้วยมั้งคะ เขินอะมันแบบมันไม่ได้อะเขินอะอืม แต่หนูชอบเวลาพี่แก้วยิ้มนะ แบบ สมมติเวลาคือเรียกว่าไงเดียหนูเคยเห็นคนเขาบอกว่าแบบ เวลาเราเห็นใครหัวเราะอะแบบยังไงดีสมมติเวลาคุยเรื่องตลกกันในกลุ่มอะแล้วถ้าเกิดเราอะแบบหันไปมองใครคนแรกอะไรเงี้ยนะแปลว่าคนนั้นนะคือคนที่เราชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบคนที่เราใส่ใจอะไรเงี้ย เพราะงั้นปกติแบบเวลาอยู่ในวงแล้วแบบหัวเราะกันอะไรเงี้ยหนูจะชอบหันไปมองที่พี่แก้วเป็นคนแรกอะไรเงี้ย แบบหนูไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าแบบไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่หนูก็ชอบหันไปมองพี่แก้วเป็นคนแรกก็หนูสังเกตตัวเองหลายรอบแล้วว่าถ้าเกิดสมมติอยู่ในแบบวงใหญ่ๆแล้วแบบมีคนหัวเราะกันอะไรเงี้ยหนูจะชอบหันไปมองพี่แก้วเป็นคนแรก